ช่วยถามถึงเรื่องละครเขากันนิดนึงนะคะ
อ่ะ
พวกเรา โอเค ได้ค่ะ ก็ on air ไปแล้วค่ะสำหรับ Club Friday The Series นะคะซีซั่น8 ตอนรักแท้หรือแค่เอาชนะ ก็หลาย ๆ คนก็ยังแบบ เฮ้ย หรือว่าหมอจะร้ายหมอต้องร้ายแน่ ๆ เลย อยากจะบอกว่ารอดูกันไปก่อน เพราะว่าเรื่องนี้เมียหลวงเขาก็ไม่ธรรมดาค่ะเขาก็เป็นคนที่
อ่า
ประสาทไม่เบาเหมือนกัน <laughs> คือตอนแรกเนี่ย พอเขาติดต่อมาให้เล่นนะคะ ยังไม่ได้อ่านแล้วก็แบบว่าคือยุ่งมากมัวแต่ดูละครตัวเอง แล้วก็มัวแต่ถ่ายเรื่องอื่นอีกอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็เลยแบบโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้อ่านทีเดียวแล้วก็ไปถ่ายแต่พอเราอ่านรวดเดียวจบปุ๊บเราก็เฮ้ย มันมีอะไรที่เปลี่ยนไปอะค่ะแล้วระหว่างทางที่เล่นเนี่ยมันเหมือนเราได้พัฒนาตัวละครไปพร้อมกับทีมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเล่นไปเล่นมาก็ดูเหมือนจะร้ายสุดยังไงก็ไม่รู้อะวีนเขาไปเรื่อยไปทั่วไปแบบว่า
อ่า ตามตบเขาไปหมด
ใช่ คือเป็นเมียหลวงที่เหมือนเป็นนักวอลเลย์อะค่ะ <laughs> ใช่ คือมีเรื่องกับเมียน้อยไม่พอก็ไปอาละวาดเมียเก่าเขาไปอาละวาด แฟนของเขาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออเป็นคนที่แบบค่อนข้างมันก็ตรงกับชื่อเรื่องอะคือว่ารักแท้หรือแค่เอาชนะว่าจริงๆแล้วเราแบบเรารักผู้ชายคนนี้หรือเราอยากเอาชนะอะไรเงี้ยก็อยากให้ตามดูไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่ามันมีอะไรที่แบบคาดไม่ถึงอยู่หลายอย่าง
ทำการบ้านหนักเลยไหมคะพอเจอแบบต้องเล่นขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะโดนัท
คือพอมันต้องเล่นบทที่แบบเป็นสามีภรรยาโดนัทจะเป็นเสมอคือเรานึกไม่ออกอะแล้วเราก็จะรู้สึกตลอดว่าเป็นเราเราไม่มีทางยอมหรอกเวลาถ่ายอย่างเงี้ยเวลาที่เราแบบร้องไห้เสียใจกับพี่ตันเสร็จคัทเราก็จะเอาหมอนไปกดฆ่าพี่ตันทิ้งอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบตายซะเถอะแกไม่ต้องอยู่หรอกคือถ้ามันเป็นเราอะนะเรารู้สึกแบบ ผู้หญิงไม่จำเป็นต้องแบบเข้าใจอะไรแบบเนี้ยเออก็โดนัทรู้สึกมันยากแต่ว่ามันก็สนุกตรงที่เราต้องเล่นเป็นสิ่งที่เราไม่เคยเป็นไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สนุก
แรง แรงที่สุดเท่าที่เคยเล่นมาเลย
มันแรงไหมเหรอ ก็ไม่ได้ บอกไม่ถูกอะต้องรอดูก่อนน่ะเออมันโดนัทว่าตัวละครมันก็มีเหตุเขาก็มีเหตุผลของเขาที่เขาทำแบบนี้อะค่ะอืม
ละครของ พี่โดบ้างตอนนี้เป็นไงคะ
อ๋อโอเคก็วันนี้เดี๋ยวจะไปดู rerun ครึ่งแรกค่ะแล้วก็เดี๋ยวรอส่งรอรับคอมเมนต์จากช่องค่ะ คือก็
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นแต่ก็พยายามแบบทำให้มันดีที่สุดแล้วค่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่มีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลาก็เป็นการกดดันตัวเอง เหมือนกันว่าถึงไหนอะไรเงี้ยอย่างช่วงเนี้ยคือเรารอ CG แล้วพอโดนัทว่างอะเราก็เร่งเขาอยู่นั่นแหละเร่งจนเขาแบบว่าพี่ช่วยไปหาอะไรทำนิดนึงไหม
เออ
เออเราก็เลยแบบโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเล่นอะไรสั้นๆระหว่างนี้แกเออเราก็จะได้คลายเครียดด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วมันเหมือน โดนัทไปทำเบื้องหลังมาหลายปีอะค่ะเราได้เห็นอะไรได้เข้าใจอะไรหลายๆอย่างเราพอกลับมาเล่นน่ะเรามีความเข้าใจเรื่องการแสดงอีกแบบหนึ่งเออมันเปลี่ยนไปอะซึ่งสำหรับโดนัทก็แบบเอ้ยมันดีอะแล้วก็อย่างตอนนี้ก็จะมีนอกจาก
อืม
Club Friday ก็จะมีโสดที่เพิ่ง
อืม
on air ไปอะค่ะก็ค่อนข้างดีมาก
อ่า
อันนั้นก็จะเล่นเป็นบทที่ทุกคนก็จะแบบแม้แต่เราเองอะเราก็รู้สึก จะได้ไหมจะใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยจะดูเป็นพี่สาวไหมแต่เราก็เออพอมันออกมาเราก็เออๆมันก็สนุกดีที่เราได้ทำอะไรที่มันแบบไม่เหมือนเดิม
เออ
ตอนนี้ได้คิว on air ครับ
เออสำหรับเดือนประดับดาวยังต้องอยู่ที่ช่องก่อนอะค่ะจริงๆมันยังไม่เสร็จไงก็เลย <chuckles> อย่าพึ่งกลัวมากเลยก็
โดยรวมหลักๆที่เราเห็นว่าเสร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วนี่มันโอเคไหมคะต้องแก้ยังไง
โดนัทก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะคะจากนี้ก็ต้องรอให้ทางสถานีอะค่ะเป็นคนคอมเมนต์ว่าโอเคไหม
อืม พี่โดคะถามถึงเรื่องหัวใจหน่อยเป็นไงบ้างครับตอนนี้กับหนุ่มคนนั้น
ก็เริ่มเปิดขึ้นมาอะไรอย่างงี้อา
โตแล้วเหมือนเดิม <chuckles>
<chuckles>
ก็โอเคก็ดีค่ะมันดีตรงที่เขาไม่ได้เป็นคนในวงการน่ะค่ะมันเลยแบบไม่มีรู้สึกว่านักข่าวไม่ค่อยยุ่งกับเราดีรู้สึกแบบทุกคนแบบเออ ก็เรื่อยๆอะค่ะมันก็เป็นไปตามระบบของมันอย่างที่ควรจะเป็นอย่างช่วงนี้เป็นช่วงปรับตัวเพราะว่าโดนัททำงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่พอมันเริ่มมีรูปเขาลงในข่าวบ้างตัวเขาเองเริ่มแบบตกใจหรืออะไรเขินๆงงๆบ้างไหมคะ
เขาก็ฮาๆค่ะเขาก็จะแบบว่า ส่งมาให้ดูอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้มีปัญหาเพราะเราเป็นเพื่อนกันมานานเขาก็รู้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยว่าอ๋อมันประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาไม่ได้บอกใช่ไหมคะว่าเออห้ามอย่าถ่ายเลยหรืออะไรอย่างงี้อย่าไปเอาไปลงข่าว
ไม่ได้ห้ามไม่ได้อะไรแล้วมันก็ไม่ได้แบบคือเราก็ไม่ได้เป็นสายแบบ แสดงออกอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วอะเราก็แบบส่วนใหญ่ก็จะโพสต์เรื่องเดินทางช่วงนี้ก็เป็นเรื่องงานมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องละครตัวเองก็ยังโพสต์มากไม่ได้เพราะว่ายังไม่เสร็จก็โพสต์แล้วเดี๋ยวโดนถามอีกอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเออเงียบๆแล้วก็จะเป็นเรื่องงานมากกว่าอืม
แต่เขาก็แบบไม่ลำบากใจที่พี่แบบเปิดตัวขนาดนี้ใช่ไหมคะพี่
เราตอนนั้นก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบ <tsk> เฮ้ยนี่นะอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็ปกติโตแล้วทำอะไรก็ได
อืม
เจอกันบ่อยไหมคะ
้อืม ถ้าเกิดไม่ได้ทำงานก็เจอค่ะแต่ถ้าทำอย่างเงี้ยบางทีก็ เอาเขามาแบบดูละครเราแหละเช็กว่าเออตลกเปล่า <chuckles> เปิดให้ดูแล้วก็นั่งมองว่าเอ๊ะขำไหมอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอย่างงั้นมากกว่า
เห็นบอกว่ากำลังปรับตัวกันอยู่ปรับในเรื่องของอะไรบ้างอะค่ะ
เรื่องงานที่มาทำอะค่ะเขาก็จะไม่ชินอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้อง ซีเรียสขนาดนั้นทำไมต้องอ่านบทแบบเดี๋ยวโดไปอ่านบทแบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะงงว่ามันขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือบางทีแบบเวลาเราบ่นว่าเล่นไม่ได้เขาก็จะไม่เข้าใจว่าอะไรคือเล่นไม่ได้คือมันไม่ใช่งานที่เขาทำแล้วเขาทำงานจันทร์ถึงศุกร์อย่างเงี้ยค่ะมันก็คนละเวลากันอืม
เรื่องเวลาเป็นปัญหาหลัก
ไม่เป็นค่ะก็มันเป็นเพื่อนกันมานานอะมันก็เลยแบบค่อนข้างเข้าใจ
เขามีส่วนช่วยอะไรเราบ้างคะในการทำงานของเรา
<laughs> ก็เนี่ยแหละค่ะถ้าเกิดเป็นเรื่องงานที่นานาทำก็จะให้ดู ว่าแบบเออจะสนุกไหมตลกไหมต้องแก้อะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นั่นแหละจะเป็นเรื่องอะไรอย่างงี้มากกว่าเขาก็จะแบบชมเออนางเอกสวยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นสไตล์นั้นอืม
เรียกว่าเขาเป็นที่ปรึกษาให้
อะไรอย่างงี้ไหมคะ
มาขนาดนั้นก็เป็นโดนัทว่าเขาก็ต้องแหมต้องให้กำลังใจนึกออกเปล่าไม่ดีก็ต้องบอกดีใครจะกล้าบอก <chuckles> เอออะไรอย่างเงี้ย
จากเพื่อนมาเป็นแฟนความห่วงมันแค่ไหนคะพี่
เออบางทีเขาก็อาจจะไม่เข้าใจแบบการทำงานอะไรอย่างเงี้ยบ้างแต่ไม่ได้มีปัญหา
พี่โดครับเหมือนล่าสุดมีกระแสมาแบบว่าทางฝ่ายชายเขาแบบ
นี่ไงเห็นไหมเล่าข่าวเห็น
support เรื่องเงิน
support
ๆ
อะไรอย่างงี้ในการทำละคร
เรา ในการทำงานทำ
ฮะ
เออ
ไม่ ประเด็นนี้โดนัทว่าอย่าถามเลยมันแบบเอาจริงมันไม่ใช่ข่าวอะสำหรับโดนัทอะเราคบคนคนหนึ่งมันไม่ใช่เรื่องว่าเขาแบบรวยจนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าเรารู้จักกันมานานถ้าเกิดเราแบบรู้สึกว่าโอ้โฮเขารวยแล้วต้องจับเราคงเป็นแฟนเขานานแล้วแหละ อืม
บั่นทอนแบบไม่อยาก
โตแล้วทำอะไรก็ได้ เนาะ
ขอบคุณค่ะ
กลับบ้านกลับบ้านแล้ว